พามาดูอ้อยที่ใช้ต้มนะคะเนี่ยค่ะ ที่เอาไปต้มในกระทะนะคะทำน้ำอ้อยตังเมนะคะ แต่เราต้องใช้เครื่องคั้นก่อนนะคะ เนี่ย นี่รอยคั้นค่ะ นี่เครื่องนะคะ ผลิตภัณฑ์น้ำอ้อยตังเม ของเราค่ะ พามาดูขั้นตอนทำน้ำอ้อยตังเมนะคะ น้ำอ้อยตังเม อันนี้ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ สูตรโบราณโบราณค่ะ กระทะใหญ่เตาก็แบบโบราณโบราณนะคะ หอมเลยล่ะค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะเนี่ย พร้อมเสิร์ฟพร้อมขายแล้วค่ะ น้ำอ้อยตังเม เหนียวเหนียวสูตรโบราณโบราณนะคะ กระปุกละ10 บาท ปลูกเอง ตัดเอง คั้นเอง ขั้นตอนทุกขั้นตอนเลยค่ะ น้ำอ้อยตังเมของโบราณ